มาชนแก้วกันหน่อยนะพี่นะ
มาชนนะ
โอ้สูสีนะพี่ มันฉลองกับพี่คู่กัน
ถูกถูกคู่แล้วพี่
ขายสะพาน
ถูกคู่มันชนแก้วถูกคู่กันเลย
เอ้พี่ก้าวหน้าสวัสดีครับพี่ก้าวหน้า
โอ้
สวัสดีครับพี่ชาย
น้องเบียร์
บอกพี่หลองรับ
ตะวันฉายห้อยพระอะไรครับ
บอกพี่หลองรับโทรศัพท์
พี่หลอง เจ้าเจ้าเจ้ารับโทรศัพท์
โทรมาไม่ติดไงเมื่อกี้เมื่อกี้ติดสายอยู่
เจ้าเจ้ารับโทรศัพท์เขาเนี่ยที่เขาโทรไปนะ
เป็นโทรศัพท์ลึกเครื่อง
น้อง
ก็ติดโทรมาติดสาย
น้องเบียร์นะ เก่งมากนะ โหอัจฉริยะมวยนะ
เด รักพี่น้ำครับพี่หลอง
อัจฉริยะมวย
ครับ
ฮะ
แล้วก็โทรมา เหลี่ยมเทวดาอาจารย์ผมเนี่ย
อืมอืม
เจ้านายนี่อาจารย์ผมเนี่ย
อัจฉริยะมวยนะ
พี่น้ำไม่ไหวแล้ว
อืมมีคนอยากเจอพี่อ่ะ
ไม่ไหวพี่ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
นี่อยากเจอกับพี่อ่ะ นะ
ลากลากมา
มีคน
มาแล้วพี่ซ้ายสะพาน
เย็นๆเลย เอิร์ธอยู่ด้วยสวัสดีครับพี่
อ้า
พี่ชินชา
เพื่อนผมนี่หว่า สวัสดีครับพี่หลองพี่หลองทำไมอยู่อ่ะ
ไอ้พี่รู้ได้ไงเนี่ยว่าผมอยู่เนี่ยพี่ได้ยินเสียงผมเฉยเนี่ย
โอ้โห น่าหนังหี ขอกันง่ายเนาะ มามาเที่ยวหากันนะพี่หลองนะมาเที่ยวหาผมนะ ผมคิดถึงพี่มากนะ นี่
ไปขายขายต่อ
ครูครู
โอ้ยนั่นแหละก็มาหากันเด้อมาหากันไหนพี่พี่ไม่ใช่คน อืม มาหากัน ครับ
จะหลองจะหลอง
ครับวันวันปีใหม่ไทยนะ ให้พี่หลองเช่นกัน พี่หลอง ต่อย ไฟต่อไป ใช้ชื่อน้ำพิมพ์ได้ไหม แล้วแล้ว ต่อยในนามของน้ำพิพัฒน์นะ เออชนะก็ได้ไหมเอาไปแสนหนึ่ง
เย้
เย้
เนี่ยเนี่ยตกใจตกใจเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริงนะ
เนี่ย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 
ล่วงหน้าไปก่อนห้าหมื่น
ถ้า ถ้ามึงชนะเอาไปแสนหนึ่ง
ถ้าแพ้พี่
ถ้าแพ้กูขอแสนหนึ่งได้ไหมกูขอสักสองหมื่นได้ไหม
น่าสนุกจังคู่นี้ถูกคู่ครับ
เอ๊ะ นี่ต่อยในนามผมเลย
อืมคิดถึงกันนะ
ต่อยในนามผม ถ้าชนะเอาไปแสนหนึ่ง ถ้า
คนข้างๆเป็นแฟนกันเหรอไม่ใช่ครับเป็นเป็นพี่ชายพี่กันครับ
ครับผม
นาทียังได้แล้ว
ได้ที่ยัง
ไม่เหลือสิ
เขาบอก เอ๊ะใครบอกมันไม่รู้พี่บอก
เออ
คนข้างๆพี่กันเป็นแฟนพี่เป็นแฟนกันเหรอคะเขาอะ
สู้เต็มที่ทุกทุกทุกไฟ ทุกทุกไฟทุกทุกไฟดีดีที่สุดแล้ว
หมายถึงพี่อะ โอ้โห เป็นเป็นพี่ครับเป็นพี่ชายครับ
ไฟต่อไปถ้าชนะได้แสนหนึ่งไหม
แต่หลองปั่นจัด
ไปไปเอาจากลูกพี่อ่ะแล้วก็พี่โต้ง
<laughs> พี่หลองชอบปั่น
สวัสดีปีใหม่ พี่จ๋า
พี่หลองอยู่ไหนขับรถมาเลยดีกว่าพี่
พี่พี่เราอยู่ไหนวะ
ขับรถมาเลยพี่
พี่อยู่ไหนวะ
มาเอาพี่พี่น้าลงหน่อยดิ มาดูใครจะลงก่อนกัน
โอ้ขอบคุณมาก พี่อยู่ไหนเนี่ยมาเมื่อไหร่จะมา เออพี่ชอบลิเวอร์พูลเหมือนกันเนี่ย
เอ้ยโอ้ยอ๋อแกมาแกมา
โอ้
เด็กหงส์
เลยเถย
สัญญาณ
ยังหา
เดี๋ยวเที่ยวหน้านะวันฉลองถ้าชนะ อัดฉีดจากผม อืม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 
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งละ
นะพูดไปแล้ว
อ่า
พูดไปแล้วผมพูดไปแล้วผมพูดไปแล้ว
สูสีว่ะพี่น้ำกับพี่หลองคู่เอกเลยก็ว่า
ผมกับวันฉลองเดี๋ยวผมจะผมจะต่อยกับวันฉลองเอง
เมาใช่ไหมสูสีกันนะ
<laughs>
เมาเมาใช่ไหมสูสีกันนะพี่หลอง
เอ
ใช่ใช่ครับ
แต่จริงๆวันฉลองแม่งต่อยอ่ะต่อยกับจอมโหดแม่งมันทุกทีเลย
มันครับสิบเอ็ดไฟต์นะสิบเอ็ดสิบสองไฟต์ต่อยมาสิบกว่าไฟต์แล้ว
อืม อืม ต่อยกับกับจอมโหดแม่งมันชิบหายเลย อืม
โอ้คนดูโคตรเยอะ คนดูพันสาม
เอาเบียร์พี่หน่อย
นี่
พี่น้ำ
ตีกันนะพี่
ฮะ
พี่
นี่นี่นี่
พี่น้ำฟิวขาดครับผม
นี่
ไม่ได้ขายไม่ขาย
พี่พี่เคยเขาพี่น้าบอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
อืม
ใครบอกตบมือข้างเดียวไม่ดังเนี่ยพี่น้า
อืม
โอ้
บอก
เออ
เก่งเก่งเก่งไปหมดแล้วเก่งหมด
จะได้ พี่น้ำตบดังครับใครบอกตบไม่ดัง
พี่น้าตบดังครับใครว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังครับ
ตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้
แต่พี่น้ำตบได้ครับ
แต่แต่ไม่ตีกันใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ดี สบาย อะไรวะ
ไม่ได้ให้มันซื้อเบียร์
เออ
<laughs> ผลพลันใจสวัสดีครับสวัสดีครับผลพลันใจ
เดสร้างตัวสร้างบ่เคยเห็นนี่แค่แค่ขี่สร้าง
ฮัลโหล
ตัวสร้างบ่เคยเห็นเลย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ มันพาหมด ใช่ครับ ครับ รถประสาท
น้ำแข็งด้วยนะ
พี่น้ำพี่น้ำเมา
ไอ้หนู น้ำแข็ง
เมาไม่ไหวแล้ว
ยังยังไม่เมา
พี่ไม่ได้เมาครับอันนี้อันนี้คือไม่ได้เมานะครับ
กึ่มกึ่มครับกึ่มกึ่ม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่วะธรรมดา นี่ดูตาผมด้วยผมดูตาผมด้วยดูตาผมด้วย
อ๋อ
อ๋อ ยิ่งดูยิ่งเมา
อ๋อไม่ใช่ ห้า
น่าจะ
ยิ่งดูยิ่งเมา
สามห้าห้า
อ่า
ขอบคุณครับที่ติดตามก็
รุ่นนี้น่าจะ แต่น่าจะศูนย์หกสาม
สวัสดีครับเสือภัยครับ
หก
เพราะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ดาราที่กูชอบตั้งแต่เด็ก
ไม่ว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ครับผม
รักรักผม ให้นานๆแล้วกัน
กุหลาบดำเพชรมณีชอบใครครับผม
ไม่ว่าหรอศูนย์หก ไหนว่าเขาบอกว่าอะไร
โอ้โหไม่มีไม่มีอะไรดำ
แล้วถามว่า
ไม่คุยไม่ไม่คุยเรื่องมวยแล้วเนี่ย
มา
ผม กุหลาบดำเหรอกุหลาบดำสอยเปียกเหรอ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอะไรชัดเอฟ
กับอะไรอ่ะ กุหลาบดำสอยเปียกเหรอ
ครับผม
ให้ทัศนคติเหรอ
แต่กับ
กับกับใครครับ
กับเพชรมณีครับพี่
ใครชอบกุหลาบดำน่าจะชอบมวยอาวุธหนัก
อืม อืม
ฉัดเอิร์ธ
โอ้โห กุหลาบดำอาวุธหนักอาวุธหนักมากอาวุธหนักมากจริงๆถ้า
สวัสดีครับพี่ชายพี่ก้อง
ดูร่างกายดูร่างกายอย่างเดียวครับเขาดูร่างกายอย่างเดียวถ้า
ใช่คือร่างกาย
ถ้าถ้ากุหลาบดำร่างกายดีนะ เอาไปกิน แต่กุหลาบดำผมกลัวอย่างเดียวร่างกายไม่ดี ค่อยๆดูกันไปแล้วกัน ถ้ากุหลาบดำร่างกายดี เอาไปแดกเลย
ฟันธง
อืม
น้ำเปล่าสุดอ่ะ
น้ำเปล่าดีกว่า ถ้ากุหลาบดำร่างกายดีเอาไปกินเลยนะ
ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ
ถามพี่ชาย
ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ
ถามพี่ชายตะวันฉายหน่อยได้ใส่หลวงปู่ทวดองค์เดิมเปล่า
นี่ไม่ใส่มามั้ง
ไม่ได้ มันจะให้พี่อ่ะหลวงปู่ทวดองค์องค์ที่มันคล้องเอาไม่ได้น่ะให้
ก็ได้ได้ จบแล้วใส่ลงมาด้วยองค์เดินมาแม่เรา นะครับอยู่บ้านแล้วไม่ออกงานครับไหนออกงานแล้วใส่ลงมาทวดครับ อันนี้ไม่ออกงานครับ
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
อ่ะ มือกล้องอ่ะซดน้ำหน่อย
กล้องอยู่น้ำอ่ะ
อืม ครับ
กล้องนั่งนี้ฝั่งนี้มาไปไป โอ้โหคนดูพันหกพี่น้ำ เอฟ ซี พี่น้ำเพียบเลย
ไอ้หีแม่ง ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ใช่หีแม่งอ่ะ ไม่ใช่มันกางเกงติดตูดติด
เสือภัย เสือภัยเหรอพี่น้ำ
ติด
เสือพระจง
เสือภัยเสือภัยละครเรื่องใหม่
เสือภัย เรื่องใหม่ใช่ไหมสาวห้าเหรอครับ
เอา หายแล้ว
เรื่องอะไรครับ
เรื่องของกูอ่ะ
อ๋อ นี่ก็เถียง
น้ำเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับมึงเลยจ้ะ
ครับ น้ำเย็นไม่มีนะพี่
มันเป็นเรื่องของกู
ผมว่าแล้วเขาบอกเสือภัยเสือภัยเต็มเลยไอ้กันก็
ไอเราก็เต็ม เรื่องใหม่ไม่เคยดูไง
โอ้ยเป็นเอฟ
ยังไม่ดูไง
ซี พี่น้ำนี่หว่า
ใครยังติดดูแต่ยังดู
โอ้
มึงไม่ได้ดูละครเลยไง
เรื่อง ยังผมยังดูเสือผมยังดูเสือพระจงอยู่ไง
เสือพระจงโอ้เขาบอกอยู่เสือภัยเสือภัยเขาเม้นมาหลายเม้นแล้วเสือภัย
ใช่โอ้
เสือภัย
นี่ยังเสือพระจงเสือพระจงอยู่นั่นแหละ
ยังไม่เสือ
พี่เคยเป็นเป็นเสือพระจงแต่พี่แบบตอนนี้พี่เป็นเสือไพร
อ๋อ
แต่ว่า มันก็มีคาถาอาคมเขาก็ชอบ เอ้ยขายอยู่นั่นแหละ ขายอยู่นั่นแหละ มึงก็ถ่ายอยู่นั่นแหละกูกูจะโดนเขาเตะอยู่ เหี้ยล่อเป้าไม่ไหวเลยจ้ะ
อ๋อเสือภัยเรื่องใหม่เมื่อกี้ก็เถียงเขาเมื่อกี้พักนึง
เออเมื่อกี้ไปเถียงเขาพักหนึ่งเออ
มันยืนเถียง
เดี๋ยวไปเถียงเขา
เหรออ๋อ
เอาเอฟ
เออ
ซี จริงเราอะเอาดูดูทีวีมั้งเนี่ย
เออ ดูผมดูดูดูประจำ
ฮะ ใช่ไหม
เออ
ใช่เรื่องใหม่อะไรนะลิขิตรัก
ดู ดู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 เธอทำ
ตะวันฉายกินน้ำอะไรน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เรียนซี่ครับผม
อืม
กินโค้กครับ
นิดหน่อย โอ้ย
โอ้ สุขภาพต้องมาก่อน
นะครับผม
เนี่ย
เมืองไทยก็สวัสดีครับพี่เมืองไทย
โอ้เจ๋ง
โอ้โหเมือง
พี่
นี่มาหา
ไทย
เต้พี่
เมืองไทย
ไอ้ศอกอำมหิตเนี่ย
เต้มา
ใช่ครับตอบซอมบี้นั่นแหละ
ไอ้ซอมบี้
ครับ
ผีดิบกับผีดิบ
ผมชอบคุณนะเพราะว่าคุณแบบ คุณไม่กลัวอะไรเลยคุณแบบ ไอ้เหี้ยผมแม่ง คุณ
ไม่สนต่อยมาเอาหัวรับสอบมาเอาหัวรับ
โอ้โห ไอ้เหี้ย คนส้นตีนอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
คนหนึ่ง
โย โยเด็กเลี้ยงไก่ควายฝากบอกพี่กั้งด้วยนะครับอยากปะทะครับ
ปะทะไม่ไหวอ่ะ ปะทะไม่ไหว
มึงเก่งแน่ครับเก่งแน่ครับสอง ไอ้เหี้ยมึงไม่ควรแตะ
นี่ครับ เอ็มร้อยผสมสไปซ์
คนเหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
ไอ้เมืองไทยมึงอะ มึงอะ เก่งเก่งเก่งแน่ครับศอกเขากูมึงเป็นคนดื้อมากนะ มึงมึงดื้อมากนะไอเด็กบุรีรัมย์เนี่ยนะ โอ้เชี่ยมึงจริงใช่ไหม มึงเก่งมึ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 งเก่งมาก ไอ้เหี้ย โอ้มึงเด็กดื้อมึงเด็กดื้อมึงเด็กดื้อมึงเป็นเด็กดื้อ
ขอคุยกับพี่กั้งหน่อยครับพี่
เขาปากศอกอ่ะ
คนชื่อโยขอคุยด้วย
ว่าไงครับไหนขอคุยกับพี่กั้งหน่อยว่าไงครับน้องโย
คืออะไรวะ
น้องโยโยโยนี่โยโชคดาราสาย
อ๋อ
ครับผ่าน
น้องโย แต่น้องโยได้เวทด้วยกัน น้องโยแม่งโตสูงที่หมายเลย
อืมใช่สูงมากเลย
อืม
ดาราเก่า เป็นนี่
โชคโชคดารา
นายแบบนายแบบ
คนเป็นน้องโยเป็นคนเพาะ เพาะไอ้
แสนกล
แจนกล
อืมเรื่องหนังเนี่ยนะ
อืม
หนูเสือไพ่เต็มเลยนะโอ้โหแล้วมีเสือ
เก่งมาก
จะพายอ่ะ
ไพ่อีกแล้วนะเสือไพ่
ผมยังผมยัง
เสือพายเรือเก่งมากนะ
ผมว่าเสือไพ่สู้สู้ฉัตรเพชรไม่ได้ครับ
ถ้าเพราะฉัดเพชร ไอ้ฉัดเพชรไปหายเลย มึงไปเรียนที่ไหนอยู่วะ ไอ้ฉัดเพชรมึงอยู่ไหน มึงไปแอบเรียนเมียกูไม่ไอ้เหี้ยกูระแวงมึงหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ฉัดเพชรนั่นนาที
ผมอยู่นี่พี่
ฮะ
นี่นี่นี่
อ๋อ กูมึงแอบมึงแอบไปแอบแอบเรียนเมียกูเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูไม่กระเด็นเลย มึงอยู่ มึงอย่าไปไหนนะกูระแวง
โอ้โห
มึงอย่าเลี้ยงไม่ติดเพดานเลยนะ
อันตรายอันตราย
อันตรายนะเนี่ย เปิดซิงครั้งแรกไอ้ฉัตรเพชรนี่เปิดซิงครั้งแรกก็เลียแล้ว
โอ้โห
โอ้คำน้องแข็งเลยอะเปิดซิงสิบสี่
ไม่ คือ คือฟังจำมาจากไหนพวกที่เองไอดอลแต่เองไม่ค่อยดู Google แล้วเองบอกอะไรโฆษณาเยอะอะไรนะที่บอก
ช่วงนี้ผมเข้าทวิตเตอร์แล้วพี่ แม่งไม่ไหว Google มันโฆษณาโฆษณาเยอะเกินไป
ทวิตเตอร์เอ้ย ดูทวิตเตอร์แล้ว
ทวิตเตอร์พี่
ใช่เสี่ยจงปะครับใช่ครับผม อันนี้เปลี่ยนแล้วครับเสือจงน่าจบจบยังครับพี่เสือจง
อะไรนะครับ
แล้ว
เสือจงจบยัง
โหเรื่องใหม่เสือภัยไม่ดู
เรื่องใหม่เสือไพไม่ดูครับ
ยังมุกออมไม่จบเลย
ดูดูเรื่องเรื่องเสือไพรดีกว่า
เออเรื่องของไพครับ
เสือไพรจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา
ห้าทุ่ม
เอ่อ
สองทุ่ม
เน็ตฟลิกไม่ใช่ไม่ใช่ สองทุ่มครึ่ง
อ๋อสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
หลังข่าวใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อยากจะดูก็ดูไม่อยากดูก็ก็ดู
เรื่องอะไรครับพี่น้ำเรื่องอะไรครับ
เรื่องของกู ไม่ใช่เรื่องของมึง หุบพญาเสือ หุบพญาเสือปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่อง
ไม่ใช่
เอ้ยปั๊มเรื่องใหม่
ป้อมปักป้อม
ปั๊มเรื่องใหม่
อ๋ออ๋อ
หุบพญาเสือใช่ปะวะ
อ๋อ
กูจำเรื่องไม่ได้
การชุติมาด้วยครับผม
ไม่รู้เล่นเรื่องไหนเลยลืม
กูเล่นเรื่องไหนวะ
เรื่องอะไรวะ
หุบ
เสือไพเรื่องอะไรใครรู้มั้งครับเสือไพเรื่องอะไร